สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมีโรงทานนะครับทั้งหมด19โรงทานเลยนะครับแล้วก็มีบรรยากาศมากมายนะครับคนมาทำบุญกฐินเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเขามาแจกอะไรกันบ้างนะครับรับรองครับว่าอาหารเยอะแยะมากมายเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับส่วนแรกนะครับเป็นขนมจีนน้ำยาน่ากินมากเลยเป็นลูกชิ้นปลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ ลูกชิ้นตักขึ้นมาให้ดูนิดนึงได้ไหมครับโชว์เยอะๆเลยครับตักขึ้นมาสูงๆเลยครับ นี่โอ้โห น่ากินนะครับนี่เต็มๆรู้สึกยังไงบ้างครับมาแจกโรงทาน
โอเคค่ะดี
ดีรู้สึกดีนะ
อ่าฮะ
happy
ค่ะมาแจกทุกปี
คนเยอะ มาแจกทุกปีนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินกันไปดูต่อทางนี้นะครับ นี่ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบกินขนมจีนน้ำยาเหรอว้าว เนี่ยครับใส่ชุดไทยสวยงามนะครับเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อนอกจากมีพวกขนมจีนแล้วนะครับก็ยังมีเป็นน้ำนะครับ
ขอบคุณมากครับ
มีน้ำเป็นน้ำอะไรครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น้ำอะไรเอ่ย
น้ำกระเจี๊ยบค่ะ
น้ำกระเจี๊ยบเหรอครับต้มมา
ต้มมาคนนี้ต้มตั้งแต่เมื่อวานใช่สาม
3 ขวด 3 ขวดใหญ่เลยนะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้ happy ไหมครับ happy มากได้มาแจกบ่อยไหมครับ
ก็เกือบทุกปี
เกือบทุกปีมาแจกเกือบทุกปีนะครับ
ใช่ แต่คนนี้เป็นคนทำเราต้องให้เครดิตคนนี้
โอเค ไอ้แล้วดอกกระเจี๊ยบเราเอามาจากไหนอะ
The flower? Oh, from a supermarket.
From the Asian supermarket
Mexican supermarket.
อ๋อ เอามาจากตลาดเม็กซิกันนะครับอ๋อแสดงว่าเขากินเหมือนเราเนอะ
<laughs> Yeah.
คล้ายๆกันโอเคเนี่ยนะครับ
น่าจะ ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าเขากินเหมือนเรา
ครับ โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนต่อไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้เอาอะไรมาแจกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาบัวลอยค่ะ บัวลอยเผือก
บัวลอย
สาคูไส้หมู
สาคู
แล้วก็ผลไม้รวม
เปิดให้ดูนิดนึงได้ไหมครับ
บัวลอยเหรอคะ
ใช่ ทำเองเหรอครับ
ทำเองค่ะ
ว้าวมีฝีมือด้านทำกับข้าวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เปิดร้านอาหารนะคะ
อ๋อเปิดร้านอาหารชื่อว่าร้าน
ไปเอ้ยไทเกอร์
Fire Tiger Thai Food อ๋ออยู่แถวไหนครับ
อยู่วิทยาค่ะ
วิเชียอ๋อเอาก็อยู่ใกล้เอลมอนเต้อะไรแถวนั้นเนอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวดูสาคูเอ้ยไม่ใช่
สาคูเอ้ยบัวลอยเผือกค่ะ
บัวลอยแล้วก็อันนี้อะไรครับสาคูไส้หมู
สาคู ไส้หมูค่ะ
เปิดดูหน่อย แล้วรู้สึกเป็นไงครับ happy อิ่มบุญ
happy อิ่มบุญได้ทำบุญค่ะ
ได้ทำบุญนะครับนี่แล้วก็อันนี้เป็น
เป็นผลไม้รวมค่ะผลไม้รวมปกติ
ผลไม้รวมก็ พวก
พวกผลไม้สับปะรด
สับปะรด ได้โอเค
มะม่วงค่ะ
ได้แล้วที่ร้านมีอะไรเด็ดๆครับ
ที่ร้านมีอะไรเด็ดๆคะ
โอ้ยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยเหรอครับ
วันนี้ไป
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยร้านเขา pork jerky อร่อยมาก
Pork jerky ก็คือหมูแดดเดียว
ใช่เขาอร่อยมาก
ได้
อร่อยแบบ
บัวลอยค่ะ
สุดยอดเลย
เป็นคน picky นะคะ แต่ไปทานร้านเขาเนี่ยแบบ ไม่มีที่ติอะค่ะ
ได้โอเคขอบคุณครับ
แล้วก็ ครีมชีสก็อร่อย
ครีมชีสของพี่มีอะไรครับวันนี้เอามา
สบู่ค่ะ
โชว์เลยครับ
Yeah, have a smell.
เต เป็นสบู่อะไรครับ
Yeah, I think you're gonna love it.
สบู่
Good for this.
herbal
Herbal
handmade จะแบบคล้ายๆของ Whole Food Market อะค่ะ
อ๋อ
เราไม่ใส่สารอะไรเลย แล้วเราทำด้วยมือหมดเลย
ทำด้วยมือไม่ใส่สารอะไรเลย
ไม่ได้สารค่ะ
แล้วก็เรียกว่าขจัดคราบมันได้อย่างดีเลย
ค่ะ ต้องลองใช้ใช่
ต้องลองใช้แล้วเห็นบอกมีอะไรช็อกโกแลตด้วยเหรอครับ
มีอันนี้ค่ะ เป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตเป็นยังไงครับช็อกโกแลต
ก็ทำมาจาก ผล cacao อะค่ะ ที่เขาใช้ทำช็อกโกแลตอะค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยกินอย่างอื่น
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเราตั้งชื่อว่าคิมชีเพราะว่าเราใช้ ginger แล้วก็
ครับ
radish แล้วก็ cucumber
เห็นบอกว่าต้องเขียนว่าห้ามกิน เพราะมัน
ใช่ใช่ เพราะว่าบางคนจะนึกว่ามันเป็นช็อกโกแลตจริง ๆ มันไม่ใช่
ไม่ใช่เนอะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราด้วยความที่ว่าบางทีเด็กอะค่ะ
ครับ
เราต้อง protect เขาหน่อยเนาะ
ได้
ใช่ เพราะว่าเขาก็เลยเราก็ต้องเขียนว่า do not eat
แล้วก็อันนี้ก็ขายด้วย
ก็ขายอยู่ในเว็บไซต์ค่ะ
ทำขายด้วย ขายอยู่ในเว็บไซต์ ชื่อว่าอะไรครับนี่
ค่ะ ปัญจมาพรค่ะ
ปัญจมาพร
ค่ะ ถ้าจะสั่งเป็นของชำร่วยทำงานแต่งอะไรก็ติดต่อเข้ามาทำให้ ได้เลยค่ะ
Thank you so much.
นี่ใช่ไหมครับ
Please, yes, thank you.
ค่ะ อันนี้เป็น tomato yogurt
โอ้เป็นหลายๆรส
เราใช้top ingredient
เป็นหลายๆกลิ่น ผมชอบ ผมเรียกว่าหลายๆรส
ใช่ <laughs> ค่ะ
โอเคยังไงขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
thank you.
Thank you so much. สวัสดีครับ
How do you feel coming to the temple?
I feel great. Feels wonderful. A lot of positive energy, people doing wonderful things and helping build the temple through their donation.
The temple is getting like bigger and bigger and then
Getting bigger and better. Just taking a little bit of time because if you want the best, it always takes time.
and better. อ่าฮะ โอเค
Patience is the key. สบายสบาย
โอเค สบายสบาย
สบายสบาย
What else can you say in Thai?
ขอบคุณมากครับใช่เลย
ขอบคุณมา ใช่ เลย
And my favorite is Ping Ping. Ping Ping.
<laughs> ปิงปิงโอ เค thank you ครับ thank you
Thanks, guys. Thank you so much. สวัสดีครับ
ครับเอาครับ มาอยู่กันที่ส่วนของโครงการฝันเป็นจริงนะครับ ก็คือเป็นโครงการที่เราเคยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งเอาหูกระป๋องมาทำเป็นขาเทียม
เทียมใช่
ขาเทียมวันนี้เอาอะไรมาแจกครับ
วันนี้เรานำน้ำค่ะยาคูแล้วก็น้ำดื่มนะคะ
ยาคู ยาคู ยาคูที่นี่นี่จะไม่เหมือนเมืองไทยเนอะมันจะมีหลายยี่ห้อ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
จะไม่เป็นแบบที่เมืองไทยอย่างเดียวที่เป็นแบบยี่ห้อยาคูอย่างเดียว
ใช่ใช่แล้ว
แล้วก็มีน้ำนะครับ
แล้วก็มีน้ำดื่มและจริงๆเราจะมีข้าวเหนียวหน้าสังขยาแล้วก็หน้าปลาแห้ง
มีน้ำดื่ม มีข้าวเหนียวหน้าสังขยาครับ
แต่พอดีโต๊ะเราไม่พอก็เลย
อ๋อโอเค
ไปด้าน
ได้ ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรามาดูกันต่อนะครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
แกงไก่เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ คุยกับผมก่อน
ยังไม่ทันได้กินเลยค่ะ
อ๋อ
โอเค เรามาอยู่กับอีกส่วนหนึ่งเราเคยสัมภาษณ์ไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มาอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาครับ
แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากับพะแนงค่ะ
โอเคตักโชว์เลยครับ โหกลิ่นมันเตะจมูกมากเลยครับ ตอนนี้ อันนี้แกงเขียวหวาน ซึ่งปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นใครใช้ชโยเต้
อันนี้ winter melon ก็แล้วกัน
อ๋อ เป็น อ๋อเหรอ ใช้เป็น winter melon เหรอครับอ๋อ winter melon ภาษาไทยนี่เรียกว่า
ค่ะ
ฟัก
อย่าให้พูดนะ
ฟักเขียว
ฟัก
อ๋อ ฟักเขียว
บอกอย่าให้พูด
แล้วต้มฟักเขียวนี่นานไหมกว่ามันจะเปื่อยแป๊บเดียว winter melon นะครับโอเคอันนี้แกงไก่อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวผมกลับมานะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ของ ก็อืดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณครับแล้วก็อันนี้อะไรครับโชว์เลยครับ
อันนี้พะแนงหมูค่ะ
พะแนงหมู นี่พะแนงหมู
เขาจะเอาเขียวอ๋อโอเคจะเอาใส่ข้าว
ครับ พะแนงหมูทำนานไหมครับกว่าหมูจะเปื่อย
ต้องเคี่ยวหมูก่อนค่ะนานเหมือนกันค่ะ
ต้องเคี่ยวหมูก่อนนานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โอเค
ให้น้ำหมูออก
ขอบคุณครับ Hello, can I ask you a question?
Yeah.
How do you feel coming to the temple?
Good.
You feel good?
It's my first time here, so
Oh, your first time here?
yeah, it's really good.
How was your experience so far?
It's really nice. Everyone's so friendly and the food's nice. Yeah, it's a nice experience.
Okay. Okay, thanks so much. ขอบคุณครับ
โซดาหยิบได้เลยค่ะโดนัทโซดาหยิบได้เลย
โอเค อันนี้อะไรมาแจกครับ สวัสดีครับ ทาร์ตไข่โชว์หน่อยได้ไหมครับ เนี่ยครับ ทาร์ตไข่ทำเองเหรอครับ ทำเองเหรอ อ๋อ อ๋อ อันนี้อะไรครับ เป็นวาฟเฟิล
ครอฟเฟิลค่ะ
ครอฟเฟิลมันต่างกับวาฟเฟิลยังไงอ่ะ
มันคือเอาไปหนีบลงบนเครื่องครอฟเฟิลวาฟเฟิลอะค่ะมันเป็นครัวซองกับวาฟเฟิลก็เลยเป็น
อ๋อ อ๋อ แล้วข้างในเป็นไส้ป่ะครับ
ไม่มีไส้ค่ะ
อ๋อไม่มีไส้
ไว้จะแต่งหน้าเอาแต่นี่ไม่ได้แต่ง
อ๋อถนัดทำขนมเหรอ
ชอบทำขนมค่ะจะเปิดร้านอาหาร
ชอบ อ๋อ เปิดร้านว่าชื่อร้าน เดี๋ยวดูก่อน
ชื่อร้านไทยสเปเชียล
Thai Specialty ที่ไหนครับ แถวไหน
อยู่แบรค่ะ
แบร์โอเค
เดี๋ยวจะเปิดร้าน เดี๋ยวจะเปิดคาเฟ่ด้วย
ได้ได้โอเค ขอบคุณครับ ครับ โอ้โหบูธนี้เสียงเจื้อยแจ้วมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็คือเอาโดนัทมาแจก
ค่ะกับโซดากับนมเย็นแล้วก็โอเลี้ยงค่ะ
ต้องเป็น Krispy Kreme Krispy Kreme เท่านั้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็น Krispy Kreme ค่ะ
<laughs>
ของดีค่ะ
นี่มาจาก Krispy Kreme หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ มาจากนิวพอร์ตบีชโดนัทโซดาค่ะ
อ๋อ
เข้ามาเลยค่ะ
แล้วก็นมเย็น
ค่ะ ใช่ อันนี้โอเลี้ยง โดนัท
นมเย็นนี่ใช้เฮลบูบอยผสมกับนมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็
Original one is chocolate
น้ำนะครับ เดี๋ยวเราย้ายไปดูต่อ ตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากเลยนะครับ คนมากันเพียบนะครับเนี่ย โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรมาแจกครับวันนี้
เอาผัดไทยกับข้าวหมูกระเทียมนะคะ
ฝีมือพี่เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำกันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อทำเมื่อเช้ามืดนี่เองค่ะ
เช้ามืดนะครับ
เช้ามืดนี่เองค่ะ
มาจากแถวไหนครับ
Orange County ค่ะ
อยู่อเมริกานานเนี่ยครับ
50 ปีแล้ว
50 ปี โอ้ มาทำอะไรครับตอนแรก
เรียนหนังสือ
มาเรียนหนังสือแล้วครับ แล้วก็รู้สึกดีใจไหมที่มีแบบโรงทานแบบนี้
อ๋อดีใจค่ะ ก็ทำทุกปีนะคะ
ดีใจ ทำทุกปีนะครับโอเค
จ้ะ
ขอบคุณครับ นี่ผัดไทยนะครับ ผัดไทย
นี่นะคะพุทธ
โอเค คุณน้ากินอะไรครับ อร่อยไหมครับ
อ๋อ อร่อยค่ะ น้ำเงี้ยว
คุณน้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
77
77ทำไมเดินเหินสบายจัง มีเคล็ดลับอะไรป่ะครับ
ไม่แก่ไงคะ
อ๋อ โอเค อันนี้เป็นพวกขนมปังโดนัทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
ขอเดินเข้ามาถามสวัสดีครับวันนี้เอาอะไรมาแจกโชว์เลยครับ
สวัสดี วันนี้มีกะเพราไก่ไข่ดาวกะเพราไก่ค่ะกะเพราไก่ไทยแท้นะคะกะเพราแท้ทำเองที่ร้านค่ะ
ทำเองพี่ทำเอง อ๋อที่ร้านอะไรครับ
ร้านออคิดไทยที่บาวินพาร์คค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะแล้วก็มีขนมหวานค่ะ ขนมหวานที่ทำเองค่ะ
ขนมหวานทำเองมีอะไรครับ
สาคูค่ะ
สาคู
ค่ะ สาคูมีสองมีแบบสีเขียวกับสีขาวค่ะ
ครับโอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราต่อกันไปเลยนะครับ อันนี้ผมชิมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาอะไรมาแจกครับ
ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวทอดค่ะ
ลูกชิ้นปลาภูเก็ต
ใช่ เกี๊ยวทอด
มีความชุ่มๆอยู่ข้างใน
ใช่
นี่นะครับ
ไม่มีแป้งค่ะ
แล้วก็ห่อเกี๊ยว
ห่อเกี๊ยว
ตักโชว์เลยครับ
ไปกับน้ำจิ้มสับปะรดค่ะ
น้ำจิ้มสับปะรดเป็นยังไงอะครับใช้สับปะรดแทนความเปรี้ยวเหรอ
ใช่ ใช่ความเปรี้ยวมีทุกอย่างแต่ใส่สับปะรดเข้าไปด้วย
อ๋อน่าสนใจก็คือว่ามันจะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งอีกรสชาติหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ มันทำไว้มันจะหวานหวานเปรี้ยว
หวานหวานแบบ โอเค ขอบคุณครับรู้สึกดีใจไหม
ๆดีใจมากอิ่มบุญค่ะ
อิ่มบุญนะครับโอเคได้ขอบคุณครับ เราเดินกันไปต่อนะครับโอ้โหนี่บรรยากาศคนกินกันเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ ครับมาดูกันต่อ อันนี้อะไรครับ
น้ำเงี้ยวค่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับเหมือนเดิม พี่ก้อย กำลังถ่ายอยู่นะครับจากสมาคม
ร้านนาจ้า
ล้านนา ได้ครับเห็นบอกว่า กวนกันตั้งแต่เมื่อคืนใช่ป่ะ
ใช
ไอตัว่พริกแกง โอเคเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไปโอเคครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากๆค่ะ
อะไรอะไรกระเพาะปลา
กระเพาะปลาลูก
กระเพาะปลาร้านอะไรครับ
อันนี้ก็เขาเรียกอะไร หมูกระเทียมพริกไทยแล้วก็ไข่ดาว
หมูกระเทียมพริกไทย โอเค
แล้วทานแล้วยังคะ
ยังเลยครับ เดี๋ยวทานไปนิดนึงแล้วครับโอเคเดี๋ยวขอเดินไปตอบ วันนี้เอาอะไรมาแจกครับสวัสดีครับ
เต้าหวยครับ
เต้าหวยเหรอครับทำเอง
ครับ
เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
ดูเลยครับ
นี่ โอ้ทำมาเยอะมากเลยนะครับ ทำโชว์นิดนึงได้ไหมครับโชว์กล้องนิดนึงได้ไหมครับ โอ้ ใช้ต้มกับอะไรครับขิงเหรอครับ
ขิงครับ
ดูใสๆดีนะครับ
ใส่น้ำตาลทรายแดง
อ๋อนิดนึงอ๋อโอเค โอเคขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ขออนุญาตเดินนิดนึงครับโหตอนนี้คนเพียบเลย น้องพอชกินอะไรไปยังครับ กินอะไรไปยัง อะไรบ้างกินอะไรบ้างกินเกี๊ยวอร่อยปะ อร่อยแล้วกินอะไรอีก
โดนัท
โดนัท อร่อยเนอะ อิ่มยังอิ่มยังยังนะกินต่อเลยโอเค bye bye
กินอะไร
อันนี้ครับเราเคยมาสัมภาษณ์แล้วเป็นกระเพาะปลา
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในดีกว่า ขอบคุณครับคุณน้ำคนเดิมนะครับทำข้าวเหนียว มีหน้าสังขยาใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไรเอ่ยอันนั้นหน้าอะไรอ่ะ
หน้าปลา
หน้าปลาแห้งเหรอครับ แล้วก็อันนั้นหน้ากุ้
หน้ากุ้ง
งกระฉีกเหรอเขาเรียกว่ากุ้งกระฉีกป่ะครับ
กุ้งเฉย
เอากุ้งเฉยๆมั่วมากเลยครับ โอเคเป็นไงครับรู้สึกดีใจไหมครับ
ดีใจสิคะถึงคิวตัวเองแล้ว
ดีใจ ถึงคิวแล้วนะครับโอเค น่ากินมากเลยข้าวเหนียวก็เป็นแบบว่าใบเตยนะครับ
ใบเตยกับขมิ้น
ใบเตยกับขมิ้นเหรออ๋อใส่ขมิ้นด้วยให้มีความเหลืองเหรอครับ
ขมิ้นเหลืองเหลืองขมิ้นไม่ใช่เหลือง
มันจะตัดสีออกมาเป็น มันจะออกเป็นสีมรกตหน่อยปะประมาณนั้น โอเคครับ เราขอเข้ามา กระเพาะปลาสูตรไหนครับ
สูตรของพี่ทำเองป้าทำเอง
สอด ป้าทำเองไหนดูหน่อยครับตักให้โชว์นิดนึง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
โหเนื้อเน้นๆใน
ค่ะ เนื้อเน้นๆค่ะกระเพาะปลา
เอาตัวกระเพาะปลาโชว์ขึ้นมาสูงๆหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ว้าวโอเค
กระเพาะปลาแท้ๆนะคะ
กระเพาะปลาแท้ๆ
ค่ะไม่ใช่หนังหมู
หม้อนี้มูลค่าประมาณ 400-500 ได้
ได้
ใช้ของดี
ได้ค่ะกระเพาะปลาแท้ค่ะ
ครับโอเค ขอบคุณครับรู้สึกดีใจไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะหมดแล้วค่ะเนี่ย
happy happy
happy ค่ะแจก
เดี๋ยวผมมาเอานะ
ได้เดี๋ยวเก็บเรียบร้อยแล้วเก็บเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ
เรามาบุกเบื้องหลัง ด้านหลังนะครับ นี่
จะหมดแล้วเหลืออีกหม้อหนึ่งน้ำเงี้ยวค่ะ
น้ำเงี้ยว
จะหมดหม้อแล้วหม้อใหญ่มาก
ทำมา2หม้อเหรอครับ
ทำมาสองหม้อค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้างดีใจไหม
ดีใจวันนี้
พูดเหนือบ้างดีกว่า
ดีใจขนาดเจ้า วันนี้คนนักขนาดเด้อมาวัดดอย
รู้สึกยังไงบ้างกับน้ำเงี้ยวทุกรอบแล้วก็หมดทุกรอบ
จ้า ดีใจเนาะคนเป็นชอบกินเป็นว่าของเฮาลามเนี่ยเจ้า
เห็นว่าไม่ได้ทำง่าย
ไม่ทำง่ายค่ะ คือต้องช่วยกันทำหมดเลย ก็คือต้องเคี่ยวอะไรนะเคี่ยวเขาเรียกอะไร
เครื่องแกง
เครื่องแกงกระดูกหมูอะไรทุกอย่าง
ประมาณวันหนึ่ง
ประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็นั่งช่วยกันทำ
ครับ ได้โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับอาร์ต
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีสวัสดี
ตอนนี้เรามาอยู่กับวิกิพีเดียของเมือง LA นะครับ อยู่มาอเมริกามาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> มาตั้งแต่67 1967 2510
1967 ตอนผมยังไม่เกิด
2515
2515 ว้าว
no 2510
2510
ครับ
เมื่อก่อนวัดไทยงานเขาเรียกว่าโรงทานเหมือนแบบนี้ไหมครับสมัยก่อน
เหมือนกันแบบนี้
ยังมีเหมือนเดิมเลยเหรอครับ
ฮะ โรงทาน
คนไทยมาร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้เหมือนเดิม
มีอย่างนี้เลยเหมือนกันเหมือนกันเลย
อ๋อ แล้วตัวพี่ชวพจน์รู้สึก happy ไหมที่ยังเห็นคนไทยมาขนาดนี้
โอ้ย happy ที่สุดเลยเพราะว่าไม่ว่าจะไปวัดไหนเขาก็มีโรงทานกันตรงนั้นเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการ
ครับ
ให้คนได้มาที่วัดแล้วมาได้ทานเนี่ยนะเขาจะรู้สึกปลื้มใจ
ครับ
ดีใจแล้วก็เป็นกุศล กับ ให้ทางวัดด้วย
ครับ
นะฮะ อันนี้ดีใจด้วยนะ
ครับ
ที่มีคนใจบุญสุนทานกับพวกเราเยอะแยะอย่างนี้นะ
ครับ โอเคได้
ก็ขอบคุณน้องอาร์ตด้วยนะ
ครับ ยินดีครับ
ที่ <laughs> ยังไงวันหลังคุยกันนะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย ครับ ได้ครับ โอ้นี่ทอดเกี๊ยวกันอยู่ข้างหลังเลยนะครับ เนี่ย
อาร์ตหม้อใหม่ไหม
หม้อใหม่มาแล้วหม้อใหม่
เดี๋ยว
มี backup นะ มี backup
มี backup ครับมี backup
ตักเลย นี่
นี่
โอ้โห
ว้าดอกเนี้ยเต็ม
ดอกงิ้ว ตักโชว์เลยหนึ่งจาน
ๆครับ นี่เลย
ว้าว นี่ครับ
อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็พี่ต้อยก็จะใส่เครื่อง
พี่ก้อยคนเชียงใหม่ปะ
เชียงรายครับ
เชียงราย เชียงรายโอเค
เชียงรายเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ไปเรียนเชียงใหม่
โอเค โอเค bye bye ไปแล้วครับ
ค่ะ เชียงรายได้ทานไหมคะ
ได้แล้วครับ กินตั้งแต่คนแรกเลยครับ นี่ครับกำลังห่อกันสดๆนะครับ ไอ้ลูกชิ้นเนี่ยมันเป็นลูกชิ้นปลาภูเก็ต ใช่ไหมครับ มันมีความมอยหน่อย แบบเขาเรียกว่ามอยแบบมันจะชุ่มๆมันจะไม่แห้งนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเราใช้แป้ง อ๋อ ใช้แป้งติดเกี๊ยว อย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกดีใจไหมครับ ที่มาแจกโรงทาน
ดีใจค่ะ ดีใจ
ดีใจนะครับ โอเค bye bye นี่ครับ ทอดกันสดๆ กระทะเล็กไปหรือเปล่าครับ
กระทะเล็กเนี่ย
กระทะเล็กไปป่ะครับ
He cannot speak Thai.
อ๋อโอเค sorry
He said like too small.
<laughs>
And yeah, I mean I say perfect.
No, perfect.
Yeah.
That means you still have more power to fry like too many like
Yes. To control
round ครับ โอเค
it better.
พวกนี้ต้องกะสีให้มันพอดีด้วยนะไม่ให้มันขึ้นมาแล้วมันเหลียวเหลืองอีก
ต้องเหลืองๆอย่างเงี้ย ค่ะ
นะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขออนุญาตข้ามไปนิดนึงครับ
ไปเลยค่ะ
แล้วก็ทุกโรงทานจะขาดไม่ได้เลยนะครับ จะต้องมีส้มตำวันนี้หน้าตาลูกแม่ค้าเปลี่ยนหน้านิดนึงครับ
แม่ค้าเปลี่ยน
อันนี้ส้มตำสูตรไหนเนี่ย
สูตรตามใจแม่ค้าเลยค่ะ
สูตรตามใจแม่ค้าเหรอครับ
ตามใจไหมคะกับสูตรดั้งเดิม
เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย เผ็ดกำลังดีใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ดูหน่อย
โอเค
นี่ปูปลาร้าค่ะ
แต่ดูเหมือนมันเหนื่อยเหมือนกันนั้นเนี่ย เมื่อยแขนใช่ไหมครับ
ใช่
ใช้ครกมาหือมามาก
ต้องใช้พี่เขาบอกว่าห้ามบ่นเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้บุญ
ว้าว แล้วใส่น้ำปลาร้า
ใช่ค่ะ
น้ำปลาร้าค่ะตามปลาร้าอย่างเดียวค่ะปูปลาร้า
นี่เลย
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ไม้ กับนางฟ้าค่ะ
ช อบเวลาต้องผสมกันเหรอครับ
ใช่ค่ะผสมกันมันจะอร่อย
เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันจะเข้มข้นกว่า
อ๋อ
ใช่ มันจะนัวค่ะ
นัวกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินส้มตำทุกวันเลยป่ะครับ
เมื่อก่อนทุกวันค่ะ
ไม่
ตอนนี้
อ๋อ
ตอนมาใหม่ๆก็
ใช่ ตอนมาใหม่ๆนี่ทุกวัน
เอาน้ำปลาร้าล่วงแล้วครับ
น้ำปลา
นี่นะครับตักเลยครับ อันนั้นยังมีลาบหมูเหรอหรือว่าอ๋อมีลาบหมูเอากะเพรา
ผัดกะเพราค่ะ อร่อยมาก
มาครับ โหคนเยอะจริงๆนะครับวันนี้รู้สึกดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจนะครับ
ที่มีโรงทานก็จะร่วมทำส้มตำ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะครับ
เอา
อยู่กับเบื้องหลังของสาคูไส้หมูนะครับ
ค่ะ
นี่คือมาปั้นกันสดๆที่นี่เลยเหรอครับ
ใช่
รู้สึกเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
ก็
สนุกดี
สนุกดีแล้ว
ไหนขอดูไส้มันนิดนึง
นี่ค่ะ
ข้างในประกอบไปด้วยอะไรครับ
ก็มีหม
หูมู
บด
หมูบดนะครับ
หมูบดน้ำตาลปี๊บแล้วก็
น้ำตาลปี๊บ
ถั่ว
ถั่ว
ถั่วลิสงแล้วก็
ครับ
อะไรอ่ะหัวไชโป๊หัวไชเท้า
หัวไชโป๊แล้ว เคล็ดลับที่จะทำให้แป้งมันข้างนอกมันแบบว่า
เท้าอ่ะ
ยังไงอ่ะแบบไม่แข็งมากไม่นุ่มไม่
ไม่แข็งมากก็
เละมาก
ล้างเม็ดสาคู
ล้างเม็ดสาคู
ล้างเม็ดสาคูให้แป้งที่มันเกาะอยู่นะ
ออกให้หมด
ออกไปบ้างออกไปบ้าง
ครับ ออกไปบ้าง
แล้วก็ ถ้านั่นก็แช่สัก10 นาที
แช่สัก10 นาที
แล้วเอาขึ้นมา
แล้วเม็ดสาคูต้องแช่นานไหมครับ
สาคูก็เนี่ยแหละ10 นาทีแล้วก็หมักทิ้งไว้
อ๋อ หมักทิ้งไว้นะครับ
ก็ดูทิ้งว่าดูว่ามันพอปั้นได้ยัง มันพอจะนิ่ม
ก็เลยมาเป็นแบบนี้นะครับกำลังปั้นแบบนี้
อ่ะมันพอจะนิ่ม
เทคนิคการปั้นมีไหมครับ
มีค่ะ ต้องแป้งบาง
ต้องแป้งบางๆ
นะ นี่ก็เจ้าของขนมปังเหมือนกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะกัดเข้าไปก็จะได้ถึงตัวเนื้อข้างในเร็ว
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาต้มอย่างนี้เลย
เอามาต้ม
ค่ะ
แล้วต้มนานไหมครับ
พอลอยขึ้นมาก็
ก็ลอยขึ้นก็
ถ้า
ใช้ได้ไม่
ใช้
ลอยขึ้นก็ใช้ได้
นานนะคะถ้าไฟแรงๆไม่นานเดี๋ยวเดียว
อร่อยไหมครับ รู้สึกเป็นไงดีใจไหมที่วันนี้วัดคึกคัก คึกคักมาก
ใช่ค่ะ คนเยอะมาก รถแทบจะแบบไม่มีที่จอดรถเลย
ไม่มีที่จอดรถเลยเพิ่งมาเหรอครับ เพิ่งมา
มาสายด้วย
อ๋อมาจากพาล์มสปริงด้วยโอ้โอเคแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่บรรยากาศวัดวันนี้มีเอาโคมลอยมาแขวนให้คนมาทำบุญนะครับ
อ๋อรู้สึกแบบปลาบปลื้มมากค่ะ ที่คนส่วนมากได้มาช่วยมาร่วมกันทำบุญนะคะ แล้วก็มาช่วยกันสร้างวัด
อ๋อมีคนกระซิบมาแล้วว่าเรียกว่าโคมประทีปบูชา
โคมประทีปบูชา
ก็เรียกได้หลายแบบนะครับโคมลอยไฟอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็น สไตล์เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทง
ครับ ใช่ใช่เขาก็จัดรวบไปเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัวพระธาตุดอยสุเทพที่จำลองมาจากของจริง ครับที่เชียงใหม่นะครับ ใครที่เคยไปเชียงใหม่แล้วก็คงเคยเห็นนะครับ นี่เป็นวัดสาขาของวัดพระธาตุดอยสุเทพที่เชียงใหม่นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดู
อันนี้เป็น
พี่พึ่งดีกว่านะครับ พี่พึ่งพูดนิดนึงว่าวันนี้เราเอา โคมลอยไฟมาให้กับคนทำบุญเหรอครับ
โคมลอยไฟอันนี้คือร่วมทำบุญ10 เหรียญของ US นะคะลอยโคมปุ๊บ1โคม ได้ไข่
ได้ไข่ ได้ไข่
<laughs> เอาไข่กลับไปกินที่บ้าน อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องด้วยกันนะคะ
ขอดูไข่หน่อยไซส์ไหน
ดูไข่ไซส์นี้เลย
มาสดๆจากฟาร์ม
ใช่สดๆจากฟาร์มที่มี2ไซส์คือ อันนี้มาชุดแรก อันนี้ชุด2เพราะว่าที่ฟาร์มเขามีไข่ให้ไม่พอเขามาส่งให้ทีหลัง
อ๋อครับ
อันนี้ก็เริ่มปกติ
โหทำบุญแล้วได้ไข่กลับบ้านไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับโอเค
อิ่มใจค่ะ ขอบคุณมากนะเชิญร่วมบุญกันนะคะ
โอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ของบรรยากาศในวันนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ด้านหน้าของวัดนะครับ วันนี้ก็มีเวทีการแสดงด้วยนะครับของเด็กๆ จากโรงเรียนพุทธศาสนานะครับ นมชมพูอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
โชว์หน่อยสิ โชว์ดูหน่อย วันนี้ train เด็กๆมาเต็มที่เลยใช่ป่ะ เด็กๆเด็กๆที่นี่ train การแสดงเป็นไงบ้าง
ไม่ยากนะ แป๊บเดียวบอกแป๊บเดียวคือแบบ
รับเร็วมาก
ได้ใช่เลย
แล้วก็ภาษาไทยล่ะ
ภาษาไทยเด็กก็มีพื้นฐานเบื้องต้นแล้วนะคะ แล้วก็สอนเข้าไปนิดเดียวก็คือเด็กสามารถพูดตามได้เลย
ได้
accent นี่คือเป๊ะ
แล้วนี่ในมือคือส้มตำ
ส้มตำค่ะ
นี่ก็ส้มตำ
สมาคมผู้ปกครองโรงเรียนค่ะ
โอเค
ก็อุดหนุน
โอเค งั้นขอบคุณน้องๆครับ น้องๆมาจาก
เชียงใหม่
เชียงใหม่ โอเค bye bye โอเคครับ คุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของบรรยากาศของงานกฐินนะครับ รวมถึงโรงทานในวันนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนของลอยกระทงมาผสมนิดนึงนะครับ ก็ยังไงนะครับ ใครอยากมาเที่ยววัดนี้ก็มากันได้นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ให้นะครับ อยู่ที่เมืองชีโนฮิลส์นะครับ รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็เกิดใครชอบดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากดูคลิปหน้าก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ